พระเอกรุ่นน้องคนนี้รับชอบแอฟมากขอซัพพอร์ตอยู่เบื้องหลังห่างๆ อีกหนึ่งพระเอกหนุ่มคู่จิ้น แอฟทักษอร อย่าง ตีธนพลจารุจิตรานนท์ ที่ตอนนี้แม้กระแสจิ้นจะเบาลงแต่ก็มีแฟนคลับลงเรือพายกันอยู่บ้าง ล่าสุดเมื่อเจอหนุ่มตี ก็ขอสัมภาษณ์เรื่องเนื้อหอมของสาวแอฟ ที่ตอนนี้มีคู่จิ้นและถูกจับตาความสัมพันธ์สองคนทั้ง นานากุล กับทิมพิธา ถามว่ามีสองหนุ่มอยู่ในกระแสแทบทุกวัน แบบนี้ต้องรีบทำคะแนนไหม หนุ่มตีบอกว่าขออยู่ซัพพอร์ตที่แอฟอยู่ไกลๆตรงนี้ดีกว่า เชื่อว่าคนที่ซัพพอร์ตอยู่เบื้องหลังมันสำคัญกว่ามากๆ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรหรือมีความสุขกับตรงไหน เราชื่นชอบเขาปลื้มเขาการที่ซัพพอร์ตตรงนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่งดงามและสวยที่สุด ขอคอยสนับสนุนแบบนี้อยู่ห่างๆแบบนี้ดีกว่า